ทำความสะอาดหลวงพ่อโสธร 80 ปีกรมตำรวจเนื้อเงินขัดเงานะครับ ลองแต้มดูครับ ออกยากมากแต่ออกครับเพราะคราบฝังลึกน้ำยาสูตรเฉพาะร้านวันดีโสธรนะครับ ดูภาพก่อนล้างครับ ผิวดำเขรอะนะครับดำมีดำสวยกับดำเขอะนะครับดำสวยอย่าล้างถ้าดำเขอะล้างได้นะครับ ผมลองแต้มดูก่อนนะครับ speed ให้ดูเลยแล้วกันออกครับ แต่ผมใช้วิธีการแช่ลงไปและใช้พู่กันขนนิ่มค่อยๆป้ายนะครับ สังเกตน้ำยาไล่คราบออกไซด์ออกไปนะครับ องค์นี้นะครับ หลังจากนั้นจุ่มน้ำสะอาดครับ ซับด้วยกระดาษเช็ดชู่ให้แห้งนะครับ ปล่อยผึ่งลมไว้นะครับ อย่าผึ่งในห้องแอร์ นี่คือภาพหลังล้างทำความสะอาดครับ และนี่คือภาพก่อนล้างทำความสะอาดครับ สังเกตดูให้ดีครับ พระรุ่นนี้นะครับ 80 ปีกรมตำรวจจะมีส่วนที่เงาและส่วนที่เงินด้านนะครับ ตรงไหนที่เงาเช่นสังคติตาโล่เงาอยู่อย่างนั้น ตรงไหนที่ด้านก็ยังด้านอยู่นั้นครับ ล้างเฉพาะคราบออกไซด์ไม่ทำลายสภาพผิวตะกร้ามีอยู่ด้านล่างนะครับ